สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันพุธนะคะจริงๆเป็นวันปิดร้านของโค้ชโฟนะคะแต่ว่าโค้ชโฟกับคุณแพทริกเนี่ยนะคะก็ไม่หยุดนะคะวันนี้เราจะไปไหนกันนะคะวันนี้โค้ชโฟจะไปดูตลาดนัดค่ะ ไปดูตลาดนัดทำไมก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าโค้ชโฟกับคุณแพทริกเนี่ยนะคะก็มีไอเดียค่ะมีไอเดียอยากจะขยายธุรกิจขยายกิจการค่ะอยากจะขยายกิจการไปขายของในตลาดนัดค่ะไปทำรถขายเฟรนช์ฟรายในตลาดนัดแบบเป็นรถขายเฟรนช์ฟรายเคลื่อนที่ค่ะทุกคนก็เหมือนเป็น food truck นะคะ เพราะว่า ตอนแรกนะคะโค้ชโฟมีไอเดียว่าอยากจะขยายร้านอยากจะเปิดร้านเพราะว่าปีหน้านะคะปีหน้าหรือภายในปีนี้นะคะก็คาดหวังว่าปีนี้ลูกชายจะได้วีซ่าแล้วก็จะได้ย้ายมาอยู่ ที่เบลเยียมด้วยกันนะคะเราก็เลยอยากจะขยายร้านนะคะให้ลูกชายเนี่ยคือได้มาทำธุรกิจด้วยกันนะคะมาทำกิจการด้วยกันมาช่วยเหลือกิจการนะคะเราก็เลยอยากจะขยับขยายนะคะแต่พอคิดไปคิดมาแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยแทนที่จะไปขยายร้านลงทุนเปิดร้านเป็นที่ตั้งที่อยู่กับที่อะไรเงี้ย เราน่าจะเริ่มต้นจากการทำ food truck นะทำไมไม่ทำ food truck เพราะว่า food truck เนี่ยคือมันมีโอกาสในการ ขายนะคะเยอะนะคะเพราะว่า ในการทำ food truck นะคะเราสามารถคือขยายคือไปตามที่นะคะเราเป็นฝ่ายไปหาลูกค้าไปตามที่ต่างๆเราเลือกได้ว่าเราจะไปที่ไหนไปขายที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็มันยังมีโอกาสนะคะในการ ทำธุรกิจเกี่ยวกับ food truck เนี่ย อีกหลายแบบเลยนะคะเป็นแบบว่าเป็น food truck นะคะแบบ รับงานจัดเลี้ยงนะคะไปจัดเลี้ยงตามงานต่างๆอะไรเหล่านี้นะคะโค้ชโฟก็เลยคิดว่าเอ้ยแทนที่ถ้าเราจะลงทุนนะคะแต่ว่าอย่างน้อยในการลงทุนทำธุรกิจในเมืองนอกเนี่ยมันก็ต้องเป็นหลักล้านอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนก็เป็นล้านล้านเนี่ยนะคะเราน่าจะซื้อเป็น food truck เลยนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นของเราเองเพราะว่าถึงไปเปิดร้านนะคะเราก็เปิดร้านไปลงทุนมันมีค่าเช่ามีอะไรเราอาจจะยังไม่ได้ซื้อตึกเองเพราะว่าถ้าซื้อตึกเนี่ยมันก็อาจจะใช้เงินในการลงทุนเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างสูงแต่ว่า food truck ต้นทุนต่ำกว่านะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราเองก็สามารถที่จะแบบ ลงทุนด้วยการที่ว่าใช้ พนักงานน้อยนะคะเพราะว่าโค้ชโฟมีร้านด้วยมี food truck ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าลูกชายมานะคะเราก็สามารถที่จะสอนงานให้ลูกเราแล้วก็คือแบบสอนให้ลูกทำมาหากินเลยนะคะอยู่ในเมืองนอกก็เลยคิดนะคะเป็นไอเดียจุดเริ่มต้นตรงนี้ก็เลยพากันไปทำ research ค่ะทุกคนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโค้ชโฟก็ไปร้านเฟรนช์ฟรายไปลองชิมร้านเฟรนช์ฟรายร้านอื่นนะคะเป็นร้านคนจีนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็ไปตลาดนัดค่ะไปตลาดนัดไปดูกันแต่เช้าเลยค่ะทุกคนตื่นไปแต่เช้านะคะมาที่นี่นะคะที่นี่เนี่ยเป็นเมืองเรียกเป็นเมืองเฮาทาลันนะคะคือมันจะอยู่ไม่ไกลจากร้านที่โค้ชโฟอยู่นะคะประมาณเราขับรถประมาณไม่ถึง20นาทีนะคะก็ถึงแล้วนะคะอาจจะเป็นตลาดเล็กๆนะคะแต่ว่าโค้ชโฟคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะเป็นการจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มต้นจากเล็กๆแล้วเราค่อยขยับขยายนะคะเพื่อการเรียนรู้ในการทำ กิจการ food truck เนาะเพราะโค้ชโฟก็ไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะคะก็เลยต้องหาข้อมูลกันเยอะหน่อย นะคะทีนี้โค้ชโฟก็เลยอยากจะแบบว่ามาแบ่งปัน ความรู้นะคะแล้วก็มาแบ่งปันมาแชร์ไอเดียในการที่จะเผื่อมันจะทำให้สาวๆได้ไอเดียแล้วก็มีพลังใจมีกำลังใจนะคะว่าเฮ้ยจะมาอยู่เมืองนอกจริงๆการที่เราจะมาเป็นเจ้าของกิจการมาทำมาค้าขายเนี่ยมันก็มีเนาะถ้าโค้ชโฟยังทำได้เลยเราก็น่าจะทำเหมือนโค้ชโฟได้นะเผื่อว่าทุกคนจะได้มีไอเดียแล้วก็ มีแรงบันดาลใจนะคะทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามาอยู่ต่างประเทศนะคะเราไม่จำเป็นต้องมาแบบว่ามา คิดว่าเราต้องมาทำงานแค่ทำงานทำความสะอาดเป็นแม่บ้านนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วคืองานเหล่านั้นน่ะมันดีมากเลยนะทุกคนมันเป็นจุดเริ่มต้นทุกคนที่มาอยู่เมืองนอกนะคะการผ่านงานเป็นแม่บ้านขัดส้วมเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะมันทำให้เราได้อะไรหลายๆอย่างจากตรงนั้นนะคะแต่ว่าทีนี้นะคะการที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการไม่ว่าจะเป็นกิจการขนาดเล็กขนาดใหญ่อยากจะบอกว่าทุกคนมีโอกาสแล้วช่องทางในการทำมาหากินในเมืองนอกนะมันมีนะทุกคนเพียงแต่ว่า เราอ่ะจะต้องเข้าไปหาโอกาสอย่ารอโอกาสมาหาเรานะคะโค้ชโฟเองเคยเป็นคนหนึ่งที่มีความคิดลบมีความ negative เหมือนกันตอนแรกๆช่วงที่มาเราไม่คุ้นเคยไงเราอยู่เมืองไทยเราเคยอยู่ใน ศูนย์ความงามแต่งตัวสวยๆดูดีดู high profile ดูดีแต่ว่าการที่ว่าเราดูดีเนี่ยนะคะมันไม่ได้หมายความว่าเงินในบัญชีเรามันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโค้ชโฟอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะว่าถ้าเรา มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าอยากจะเดินทางเส้นทางสายฝอเราอยากจะมาอยู่ต่างประเทศโค้ชโฟบอกเลยนะคะว่ามาเลยมันมีช่องทางในการทำมาหากินมันมีช่องทางในการทำมาค้าขายอีกเยอะแยะมากมายเลยทุกคนเราไม่ต้องกลัวนะคะเพียงแค่ว่าถ้าเรานะคะลดอีโก้ลงนะคะและเราเปิดอกเปิดใจเปิดหูเปิดตานะคะแล้วมีกำลังใจในการที่ว่าเรามาอยู่เมืองนอกเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่เรามาหาประสบการณ์ชีวิตมันคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะทุกคนเห็นไหมคะทุกคนโค้ชโฟอยู่เมืองไทยทอดไข่ยังไม่เลยค่ะแต่มาอยู่เมืองนอกต่างแดนเป็นยังไงคะมาเป็นแม่ค้าเฟรนช์ฟรายค่ะฉันทอดเฟรนช์ฟรายก็เป็นทำแฮมเบอร์เกอร์ก็เป็นนะทอดไข่ก็เป็นด้วยทำผัดไทยก็ได้ด้วย <laughs> เห็นไหมคะทุกคนว่ามันมีโอกาสมันมีความสนุกทุกคนอยากมาอยู่เมืองนอกอยากมาอยู่ต่างประเทศมาเลยค่ะไม่ต้องกลัวลำบากนะคะเพราะว่าคือชีวิตคนเรานะอยู่ที่ไหนมันก็ต้องทำงานนะคะอยู่ที่ไหนมันก็เจอความลำบากเหมือนกันค่ะแต่เพียงแต่ว่าความลำบากและปัญหาอุปสรรคนี่แหละที่มันจะเป็นตัวที่ทำให้เรานะเก่งขึ้นแกร่งขึ้นฉลาดขึ้นนะคะแล้ว สิ่งเหล่านี้แหละมันจะก่อร่างสร้างตัวทำให้เราเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียแล้วก็ มองหาช่องทางในการทำมาหากินแล้วอยู่เมืองนอกนะคะเรามาใช้แรงให้มันถูกที่เนาะใช้แรงถูกที่ ไม่กี่ปีเราก็จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ เรากลับไปอยู่เมืองไทยตอนไหนก็ได้นะคะแล้วอยู่เมืองนอกนะคะ เราอาจจะต้องเผชิญกับอากาศหนาวหรือว่าอะไรเราก็ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะคือเผชิญกับอากาศหนาวสักพักหนึ่งเราจะปรับตัวได้นะคะแล้วร่างกายเรามันก็จะปรับตัวแล้วเราก็จะคุ้นชินกับมันนะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะมาเลยค่ะมาอยู่เมืองนอกใครอยากมีแฟนฝรั่งมีค่ะหาค่ะนะคะใครอยากเป็นเจ้าของกิจการนะคะตั้งใจค่ะมาเลยแล้วก็มาลุยกันนะคะคนไทยเราเก่งผู้หญิงไทยเราเก่งเรามีศักยภาพช่องทางไอเดียในการทำมาหากินมันมีเยอะแยะมากมายเลยทุกคนในตลาดนัดนะคะเหล่านี้เนี่ยมันมี ร้านค้านะคะเราทำมาค้าขายเราทำอาหารเก่งคนไทยรู้จักประดิษฐ์ประดอยมีไอเดียในการ ทำอาหารนะคะตรงเนี้ยไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของเราเอามันมานะคะเอามันมาใช้เอานำมันออกมาใช้แล้วมาใช้ศักยภาพของเรานะคะอยู่ในเมืองนอกทำมาค้าขายนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะอยู่เมืองนอกสิ่งสำคัญอาวุธของเราคือภาษาค่ะ ให้ทุกคนนะคะคือตั้งใจบอกได้เลยว่าเก่งภาษาหางานง่ายค้าขายเป็นนะคะเราก็มีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการได้อยู่ในต่างแดนโค้ชโฟขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้โค้ชโฟหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับทุกคนได้นะคะสู้ๆนะคะทุกคน